ถูกหรือไม่ถูกนะคะนักเรียนนะคะมาดูกันต่อก่อนนะคะลูก วันนี้ก็มาเรียนกันเรื่องอะไร หน้าต่างๆของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะลูก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็อย่างเช่นอะไรบ้างนักเรียนพวกกล่องต่างๆใช่ไหมคะลูกนะกล่องที่นักเรียนนำมานั่นแหละเป็นอะไร เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าต่างๆที่ว่าเป็นยังไง นะคะมาดูตัวอย่าง การเขียนหน้าของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก บางหน้า นะคะนักเรียนมาดูนะคะ ก็บอกว่า ใช้กล่องยาสีฟันนะคะเป็นแบบสำหรับเขียนรูปสี่เหลี่ยมดังนี้ นะคะ ค่ะ นักเรียนดูนะคะลูก อันนี้เราใช้ กล่อง อันนี้กล่องเนี่ยกล่องยาสีฟันนะคะลูก อันนี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจะเขียนหน้าต่างๆนะคะของ กล่องยาสีฟันนะคะซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะลูก เห็นหรือยังคะนักเรียน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะลูก มาดูกันเลยนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือจะวาด นะคะ เขียนหน้าของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะนักเรียนกล่องยาสีฟัน อันนี้ด้านที่หนึ่งเห็นไหมคะรูปตรงนี้ นะคะตรงนี้เลยตรงนี้ จะเขียนหน้าไหนก็แล้วแต่ก็เอาหน้านั้นน่ะ ติดลงวางบนกระดาษใช่ไหมคะลูกนะคะแล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยลากให้รอบรูปเลยใช่ไหมคะค่ะ ต่อไปนะคะลูก นี่ก็วาดหน้าที่เท่าไหร่ต่อคะ หน้าที่สอง นะคะลูกวาดหน้าที่สอง ต่อไปก็อันนี้ก็วาดหน้าที่เท่าไหร่ต่อ หน้าที่สามนะคะลูก ก็บอกว่าหน้าทุกหน้าของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปอะไร รูปอะไรคะนักเรียน เรียนมาแล้วชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สามเหลี่ยมใครว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม ใครว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ยกมือได้ครั้งเดียวนะคะ วงกลมวงรี รูปอะไรคะ เนี่ย เป็นรูปอะไร หน้าทุกหน้าของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปอะไร ใครว่าสามเหลี่ยม ไม่มีคนยกได้ครั้งเดียวสี่เหลี่ยม วงกลมวงรี เป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนักเรียน นะคะ อ้าวถามต่อ คำถามต่อนะคะลูกหน้าที่อยู่ตรงกันข้าม ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขนาดเท่ากันหรือไม่ ถามใหม่ถามใหม่ทวนใหม่ หน้าที่อยู่ตรงกันข้าม ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขนาดเท่ากันหรือไม่ เท่ากันไหม เท่ากันไหมคะ ใครว่าไม่เท่ากัน ใครว่าเท่ากัน มือลงค่ะใครไม่ทราบมีเปล่า เท่ากันนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนมาดูตรงนิดนึง นักเรียนดูในวิชวลนิดนึงนะคะลูก นะคะอันนี้หน้านี้เห็นไหมคะลูกด้านบนของกล่อง ตรงกันข้ามก็คือตรงไหน ด้านล่างใช่ไหมคะทีนี้ลองดูอันนี้ด้านบนแล้วนะ อันนี้ตรงกันข้ามเท่ากันไหมนักเรียนว่า เท่ากันนะคะนักเรียนทีนี้มาดูหน้านี้บ้าง ตรงนี้นะคะลูกหน้านี้นะคะตรงนี้ฉะนั้นตรงกันข้ามก็คือข้างใต้นี้ใช่ไหมใช่ไหมคะทีนี้เป้ลองดูนะครูจะพลิกให้ดูนะ ว่าขนาดจะเท่ากันหรือเปล่าปั๊บมาอย่างนี้เลยเท่ากันหรือเปล่าเท่าต่อไปมาดูหน้านี้บ้าง หน้านี้ด้านนี้นะ ตรงกันข้ามตรงกันข้ามที่อยู่ข้างใต้ใช่เปล่าเอาคุณครูพลิกนะ เท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
อันนี้นำมาใช้ในการ อะไรคะในการสอนไม่ได้มาโฆษณาสินค้านะคะลูกอันนี้เท่ากันนะคะลูก เพราะฉะนั้นแต่มันมีทั้งหมดกี่หน้านักเรียนลองนับดูสิ เริ่มตรงนี้ก่อน
หนึ่
1 2 3 4
ง สาม ห้า
5
หก
6กี่หน้าคะลูก
หก
6หน้าเก่งจังเลยไหนใครตอบถูกต้องเลยโอ้โหเก่งจัง แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะ แต่ละหน้านี่นะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมนี่นะคะรูปนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะนะคะ ต่อไปนักเรียนคะ เมื่อวานคุณครูให้นักเรียนนำอะไรมา กล่องยาสีฟันให้นักเรียนใช้กล่องยาสีฟัน เป็นแบบในการเขียนรูป นะคะโดยเขียนให้ครบทุกหน้า นะคะ โดยเขียนให้ครบทุกหน้า ทำได้ไหมคะ อ้าวหยิบขึ้นมาเลย หยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะลูก อ้าวมาแพรวาค่ะหนูแพรวามาเลยค่ะ หยิบเป็นสอมาด้วยนะคะลูก มาเขียนหน้าของ กล่องยาสีฟันนะคะ หน้าของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หนูแพรวามาเลยค่ะลูกมาด้านหน้านี้ก่อน เพราะฉะนั้นจะเขียนหน้าไหนก็ต้องเอาหน้านั้นเป็นยังไง อย่างเช่นจะเขียนหน้านี้หน้าที่มีรูปมังคุดเนี่ยจะทำยังไงล่ะก็ต้องคว่ำหน้าลงไปใช่เปล่า ลงไปอย่างนี้ จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ ได้ไหมคะ ในสมุดนักเรียนต้องเป็นแนวอะไรแล้วล่ะถ้าเป็นกล่องยาวๆอย่างเงี้ย ต้องเป็นแนวอะไรแล้วแนวตั้งแล้วใช่ไหมนุ่นคะต้องเป็นแนวตั้งแล้วนะ คะหนูพิจารณาดูนะคะ ในสมุดของหนูอะนะคะกล่องยาวๆหนูก็ต้องเป็นแนวตั้งเลยนะคะไหนเป้เอามาดูนะคะสมุดของเป้ นี่อย่างนี้ใช่ไหมลูกเป้ นะคะนี่ต้องวางอย่างนี้แล้วใช่ไหมเป้ นะคะ กาวาดอ่ะ นี่ในของคุณครูนี่คุณครูจะวางแนวนอนนะของหนูหนูอาจจะเป็นแนวตั้งก็ได้นะ พิจารณาให้เหมาะสมกับกระดาษที่เราวาดลงไปได้ไหมคะแพรวา ถนัดมือข้างไหน มือขวาเพราะฉะนั้นมือซ้ายจับกล่องไว้อย่าให้นั่นเลื่อนแล้วก็วาดไป อย่างนี้มาเลย ตามมาอย่างนี้มานะคะแล้วก็ไปอย่างนี้ ได้ไหมคะลูก ลงมือปฏิบัตินักเรียน จ้ะ หนูเป้ เอาหนูพลอยเหรอ
เพลง
เพลงอ่ะเพลงไปทางด้านนู้นบ้างนี่ทางด้านนี้ จ้ะไป เอารอบมา ลงมือปฏิบัติเลยค่ะนักเรียน ค่ะ
ให้เฟรมยืม
โอ้โหสวยจังเลยแพรวาคะ ด้านนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตรงกันข้ามเลยนะ ตรงกันข้ามเลยนะคะลูกจะวาดหน้านี้แหละทำยังไงล่ะ ก็ต้องคว่ำหน้าลงไปใช่ป่ะ คว่ำลงไป หนูแพรวาเลยค่ะในสมุดนักเรียนก็เป็นแนวตั้งใช่ไหมคะเพราะสมุดให้เหมาะสมกับ ที่เราใช้สมุดนะคะอันนี้ของคุณครูเป็นกระดาษก็ต้องแนวนอนแล้วว่าเลยค่ะลูก อ้าวเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวตรงนี้ให้คะแนนเรียบร้อยทุกคนนะ ลงมือปฏิบัติเลยนะคะ ได้หนึ่งหน้าแล้วนะนี่กำลังวาดหน้าที่สองแหละ